จะมีใครไหมอยู่ไหนที่ใจว่าจริง อย่าเพียงอ้างอิง ยึดจริงแค่เปลือกสังคม เอาตัวใจแท้
ปวารณามีความหมายสองอย่างคือหนึ่งเปิดโอกาสให้ตำหนิติติงได้ เหมือนที่เราปวารณากันนี่แหละออกพรรษาใช่ไหมกับสองปวารณาคือเปิดโอกาสให้ขอได้ เช่นว่าขอเงินขอทองไปซื้อโน่นซื้อนี่ได้ อย่างเช่นโยมมาปวารณากับสมณะท่านครับท่านคะดิฉันขอปวารณาท่านปวารณาหนึ่งจะต้องมีจำนวนทรัพย์ว่าให้อะไรเท่าไหร่ สองมีระยะเวลาขอได้เท่านั้นตามกำหนดนั้นเท่านั้น ขอเกินนั้นไม่ได้ นะ ถ้าเขาไม่ปวารณาอีกก็จบสมมุติว่าเขาปวารณา1 ปีนี้ดิฉันปวารณาท่าน 10,000 นะคะท่านมีอะไรจำเป็นก็บอกได้เลยค่ะ ถ้าภายใน1 ปีเราไม่ได้ใช้เงิน 10,000 เลย ก็ถือว่าจบกันไป จะไปบอกว่าขึ้นปีใหม่เขาไม่ได้ปวารณาอีกไปขอใหม่อีกนะเอ้าก็ปวารณาได้ 10,000 แล้วนี่ มันมีขอบเขตว่าปีเดียวปีต่อไปไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องใช้ภายในปีนั้นนี่เขาเรียกว่าปวารณาเพื่อไม่ให้พระสะสมและขี้โลภ นะแล้วไม่มีการสะสมด้วย ไม่ใช่ว่า ปวารณาแล้วสะสมไว้ นะไม่ได้นะต้องใช้เขาปวารณา3 วันก็คือ3 วัน3 เดือนคือ3 เดือนจำนวนทรัพย์เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นขอเกินนั้นไม่ได้สมมติว่า อาตมาอยากซื้อเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมราคา100 ล้านแต่โยมมาไว้10 บาทมันจะไปขอได้ยังไงใช่ไหม อาตมาอยากได้เฮลิคอปเตอร์นะโยมแอดนะ แต่โยมปวารณา10 บาทปวารณา100 ล้านไม่ได้หรือไปอย่างนั้นไม่ได้นะไม่ได้ อยู่ที่โยมเขาจะให้เท่าไหร่ เขาปวารณาสลึงหนึ่งก็คือสลึงหนึ่ง1 วันก็คือ1 วัน บางทีเขาบอกว่าท่านครับผมมาปวารณาท่านภายใน7 วันนี้ท่านจะไปไหนมาไหนบอกได้ผมมีรถบริการนะครับก็ขอได้ใน7 วันนั้นเท่านั้นแล้วเฉพาะเรื่องเดินทางเท่านั้นเรื่องอื่นไม่ได้เพราะเขาปวารณาเรื่องเดินทางเรื่องรถ จะไปขออย่างอื่นไม่ได้ ปวารณามีอย่างนี้ก็เพื่อ หนึ่งให้สมณะไม่สะสมไม่ขี้โลภ กับสองให้โยมรู้จักเสียสละดูแลสมณะพระเจ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ปล่อยปละละเลยจนเกินไปบางทีท่านขาดเหลืออะไรท่านไม่กล้าขอเพราะ เกรงใจอย่างเงี้ย ก็ทำให้ท่าน บำเพ็ญสมณธรรมไม่สะดวกอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นความฉลาดของโยมความเสียสละของโยมที่จะช่วยเหลือศาสนา ส่วนสมณะพระเจ้าก็ต้องไม่ขี้โลภเขาให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นถ้าตัวเองไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปใช้ ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นเลยก็หาเรื่องใช้อันนั้นก็ไม่ถูกแต่ว่าไม่ใช่สมณะแท้สมณะแท้ท่านจะไม่หาเรื่องใช้ ต่อให้โยมภาวนาแล้วท่านไม่จำเป็นท่านก็จะไม่ไปใช้เลย ก็จบไปเลย นั่นคือสมณะแท้ๆนะผู้มีวิญญาณนักบวชแท้ๆ ต้องกำหนดเวลา หรือไปบอกยกเลิกก็แล้วแต่สมมติว่าดิฉันบอกว่าท่านชั่วชีวิตดิฉันนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าต่อไปมันไม่ไหวทีนี้เพราะทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอนใช่ไหม สมมติว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีเงินทองไหลมาเทมาดิฉันขอปวารณาท่านชั่วชีวิตดิฉันนะคะ ดิฉันตายเมื่อไหร่ก็จบค่ะแต่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาเศรษฐกิจมันแย่มันไม่ไหวเราก็ไปบอกคืนปวารณาได้โอ้ดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะท่านที่ปวารณาได้ขอยกเลิกนะคะ จากที่บอกว่าชั่วชีวิต ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเศรษฐกิจดีจะมาปวารณาใหม่ก็ว่ากันไป คือมันต้องมีขอบเขตมีเวลา
อ๋อ
หนึ่งมีปริมาณกับสองมีเวลานะเราเปิดโอกาสให้ท่านขอในสิ่งที่ท่านจำเป็นแต่ถ้าถวายเลยเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถวายเลยก็คือถวายเลยแล้วแต่ท่านจะใช้ไหว้วานยังไงมันแต่บางอย่างก็มีอายุเช่นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยพวกนี้ภายใน7
อืม
วันนะ
ค่ะ
ถ้าเกิน7 วันก็ถือว่าอาบัตินิสักยปาจิตตีต้องสละของคืนพวกนี้นะทุกอย่างมีรายละเอียดของมันนะมีรายละเอียดของมันอยู่
หากดวงใจของใครที่เฝ้าใฝ่หา ตราบเจอใจฟ้าโน้มมาให้คนพึ่งพิง แล้วช่วยทุกคลายพาพ้นงมงายเลิกลวงช่วงชิง